ป่าดง
อ๋อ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  ดำอะเออนะ
คนขับรถมา
รถตรงรถอะเห็นมันกระโดดนั่นอะเต็มเลย รถด้วยนะ รถใกล้อะ
นี่แน่เขียดเหรอ เหยียบเขียดเลย
ชื่อแบบคุ้นจัดที่ว่าใช่แล้วแหละ เออเหมือนที่เคยดูแต่ไม่เคยดูนานแล้ว
เออ stream ไม่ stream ช่างแม่ง
เอ้ยใจเย็นดิพูดดิพอๆหน่อย
บนหัวกูโอ้โห
พี่พูดกับเขาพอหน่อย
มึงโดนบนหัวกูอย่างนี้มึงก็ตายดิอ่ะ
เต็มเลย เองหรือวันตายอะถามหน่อย เจอคนพี่วิ่งเจอวัดเองยิงนะ
ไอ้ตัว ตัวตลกมาในตี้
ไม่แล้วเขาน่าจะสตรีมเมอร์เนี่ยสิคุณคุณผู้หญิงผู้ชายคนน่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมประจำไม่ใช่พี่เชื่อผม
ใช่ ไม่เขาเขาเขาชอบเล่นด้วยกันอะที่เขาอะ สตรีมทั้งสองคนนั่นน่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายปะ แต่พี่เคยดูอยู่พี่เคยดูนานแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดน
คุณสี่เหลืออันหนึ่งเอาปะ
เอาเอา หลายตัวเลยนะหมอน
มันพูดว่าอะไรเมื่อกี้อะไรตัวตัวปะ
คนคนหลายตัว เออ
ซ้ำด้วยตัวหนึ่ง อยู่ หลังนี้
Watch out!
อยู่นะ
โอ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ มีระเบิดลูกหนึ่งอะเอาได้นะเนี่ย
อยู่ ยู เอ็ม พี คูณสาม
อุ้ยยังอยู่ที่เดิม
อยู่เลย
ปาระเบิดนำร่องก่อนแล้วค่อยวิ่ง
มีหมวกแล้ว มันนี่หมวกแล้วนัดเดียวเข้าหัวน่าจะน็อก
ช่วงนี้จะเน้นคอนเทนต์ที่สุ่มทีมเอาอะครับ บางทีเจอคนตลกตลก หมอนมีคนอยู่
เฮ้ยจอด
นี่ไง นี่ไง ป้อมเห็ด ห้องน้ำโอ้สองตัว
เต็มเลย ถนนก็มี
Watch out!
ถนนไกลๆ
แค่เลย เฮ้ยโอเค
บอล เธอโดนอะไรอ่ะ
อ๋อเรียบร้อย
โอ้โห ตามตามแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
เอ็ดโอ้โหชุดเดียวเลยบอกเลย
อ๋อลูกซอง เฮ้ยบักกี้มาอีกฉันขอกระสุนเธอหน่อยบอล
เอ้ย ยิงก่อนด้วยนะ ไม่เลยต่ำๆเลย
อุ้ยตกใจ <laughs> ตามตาม
หน้าเลยโอ้โห
สะบัดเลยดิเมื่อกี้
เออดี ก่อนด้วยนะแล้วมันสวนตั้มเดียวอะ น็อกน็อกตั้งแต่ตั้มแรกแล้วอะ ตัวเลย
<laughs> โอ้ยหล่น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  โอ้สมองเยอะจัด ฝาดง เอ๊ะ
โดดมาทำไมวะ
ตกใจไงหลกหลักหลกหลัก เอ้าไม่มีของเหรอ เอ้ายังไม่ตายเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตี้ที่ยิงเธอนะเนี่ยหมอน ตี้ขับรถบักกี้มานะเนี่ยตี้เนี่ย
ยินกินเลยเลย
ใช่แน่ๆต้องให้เธอแก้ เนี่ยโบ๊ะบังโบงบัง
ชุดอะไรของเอกก็พลุงพลังไปหมดเลยน่ะ แต่มันค้างอยู่ข้างหน้าอ๋อไอชุดนี้นี่เองที่บัส
เฮ้ยออกจะ เซ็กซี่เดสกา
เห็นเป็นหนวดขึ้นสูงๆนี่เองอ๋อ ว่าอยู่
อะไร หนวดอะไร
ข้างหน้ามันทึกพยืนอะ ยาวๆน่ะอะไรวะน่ะโอ้โหชุดนี้อย่างบัก เอ้ยข้างหน้าเลยเมื่อกี้ซ้ายมืออะ ตัวเองอะข้างหน้าเองอะเมื่อกี้ ดำอะนั่นนะ
คนขับรถมา
รถตรงรถอะเห็นมันกระโดดนั่นน่ะเต็มเลย รถด้วยนะ รถใกล้อะนี่ รถมีอีกตัวหนึ่ง ตายแล้วนี่
ตายแล้วตรงรถใช่ อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้ เดี๋ยว
บักเลยชุดนี้นี่เองก็ว่ามันใส่ชุดอะไรกันวะทำไมถึงเห็นเห็นหนวด แมงสาบเด็กๆอะ
หนวดแมงสาบเลยเหรอ
เวลาคนมันนอนหมอบอะ
มองไม่เห็นเลยเว้ย นี่ไง เอาไหม เองเอาไหม เองจะเอาด้วยก็ไม่บอก หัวแตกไปดิ เอ้ย นี่แน่ เขียดก่อน เหยียบเขียดเลย โอ้ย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  เขียดตาปาด เขียดตาปาด ไม่เห็นอีกคนว่ะหมอน โอ้ โอ้ จากไหนวะ โอ้ย เย้ ขโมยกิริสูตรเลยละกัน ในกล่อง ขอเวลาดอมดมสักครู่
ปากระทะทิ้งเถอะถ้ามันจะสีขนาดเนี้ย
<laughs> ไม่เนียนเหรอ ออกจะเนียน อะไรวะน่ะ ชิบหายแล้วบอล วิชาพรางตัว ชาพรางตัว อยู่นิ่งๆเจ้าเพนกวิน ไม่มีใครเห็นเราทั้งนั้น เธอไม่รู้จักวิชาพรางตัว วิชาหายตัว
ก็มีแต่ปลาสโมกไปที่อื่นไม่ได้พรางตัวเองโอ้โหปลาหลอกอ่ะรู้จักไหมปลาหลอกอ่ะ
<laughs> หายตัว นี่คือการหายตัว
เขานี่ปลาแต่อยู่ในสโมกอืม ให้สามเถอะสาม
อยากจะไปพุ่มนู้นมากๆโป๊ะ
กำลังใจครับ
ม็อบพุ่มนี่แหละโอ้
มันเห็นแล้วล่ะ ถ้ามาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย มันไม่เห็นหรอก
นี่มันเห็นเองนี่ระเบิดไปหาเองอะเห็นไหมมันเห็นเองอีสี
เฮ้ยหมอน โอ้
มันเห็นก็บอกว่ามันเห็นไม่ลุกไปยิงมันก่อนโอ้ตาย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 มันจุ่มแล้วน่าน่าจะเม็ดนี้แหละสักเม็ดหนึ่งอะในชุดเนี้ย
เฮ้ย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 อย่ามาเจาะแจ๊ะเฮ้ยมันมีคนอยู่บนหลังคาด้วยแหละใช่ปะไม่ใช่เขารูเลยลูกเนี่ย
เอ้ยซ้ำอยู่ บ้านนี้มันมีหน้าต่างด้วยเหรอมันปีนหลังคาได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หลังคาว่ะมันอยู่ในบ้าน
ข้างหลังชิดแบบชิดไม่รู้จะชิดยังไงแล้วอะ <laughs>
หายตัวเอ้าควักระเบิดทำไมล่ะจานเฮ้ยแฟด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 เจอแฟด
ยายเยอะดิมันน่าจะตายอะ
เฮ้ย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 โดดแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
โดดแล้ว
แล้วเอ๋เลยนะเนี่ยเอาดอกไปแล้วยิงฟรีดิยิงตูดมันดินะเอาไปนอนหมอบต่อ
<laughs>
<laughs> เรา
จักรูจักรู